สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้น้ำไปเจอมาจาก ใต้แปลงผักนะคะ เมื่อตอนที่น้ำท่วมอ่ะมันกวาดทุกอย่างมากองรวมกันไว้หมดนะคะ แล้วน้ำก็ไปรื้อแปลงผักมาเนาะ น้ำก็เจอเจ้าขวดนี้เข้า เมื่อวันก่อนน้ำก็เอาไปฉีดไล่หนอนเจาะฝักถั่วนะคะ ตัวนี้เองค่ะ น้ำเรียกเมรีขี้เมานะ แต่ว่าเจ้าของสูตรจริงๆอ่ะน้ำก็จำไม่ได้แล้วค่ะว่าเป็นใครอ่ะนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ใช้ดีมากค่ะ เป็นยาฆ่าแมลงได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่เหมาะกับฉีดเวลาที่ว่าแดดแรงนะคะ ถ้าฉีดน้ำจะฉีดช่วงเย็นเนาะ จริงๆแล้วคือพวกแมลงศัตรูพืชเนี่ยเขาจะออกหากินช่วงแดดร้อนช่วงบ่ายอะค่ะ ตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึงตอนเย็น ส่วนตอนเช้าเนี่ยอากาศเย็นๆจะเป็น ช่วงเวลาของแมลงที่เขาใช้ในการผสมเกสรน่ะนะคะ อย่างพวกผึ้ง พวกแมลงภู่หรือว่า ตัวชันโรงต่างๆอะนะคะ เขาก็จะออกหากินในช่วงตอนเช้าเนาะช่วยเราผสมเกสร แต่พวกส่วนใหญ่พวกแมลงศัตรูพืชเนี่ย เขาก็จะออกมาหากินในช่วงบ่ายช่วงที่อากาศร้อนนะคะ แล้วก็ไปจนถึง 5-6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ช่วงแมลงผสมเกสรอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงประมาณ 6 โมงเย็นไปจนทั้งคืนเลยค่ะ ก็จะมีแมลงผสมเกสรสำหรับ พวกดอกไม้จีน หรือว่า ดอกพืชผักที่บานตอนกลางคืนต่างๆนะคะ อย่างพวกน้ำเต้าพวกนี้เขาก็จะบานตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีแมลงอีกส่วนหนึ่งที่ว่าออกผสมเกสรในช่วงตอนกลางคืนนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกนะคะ น้ำจะใช้เหล้าขาวนะ ตัวนี้ปกติน้ำซื้อที่ 40 ดีกรีนะคะ แต่ไม่รู้วันนี้น้ำเดินหาใน ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วไม่มีนะคะ มีก็ 35 ดีกรีนะคะ ก็ได้มาเป็นขวดใหญ่เลย ปกติจะมีขวดเล็กแล้วก็ราคาถูกกว่านี้นะคะ อันนี้ก็ อยู่ที่ 60-70 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูกลั่นนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ อันนี้ประมาณ 300 มิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณครึ่งลิตรนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้สำคัญเหมือนกันค่ะ คือยาเส้นนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะนะคะ 2 ห่อ อันนี้ห่อใหญ่ห่อละ 10 บาทนะ น้ำซื้อมา 2 ห่อ เราจะใช้นะคะเหล้าขาวเนี่ยค่ะ กับน้ำส้มสายชูนี่นะคะ เป็นตัวกลั่น เอาสารต่างๆจากยาเส้นออกมานะคะ เพื่อที่จะใช้ฆ่าแมลงแล้วก็ ใช้กลิ่นของพวกเขาเนี่ยไล่แมลงไปในตัวค่ะ ตอนนี้ดูขวด เหล้าขาวกับขวด ยาเก่าที่น้ำหมักอะนะคะ มันก็จะประมาณใกล้เคียงกันเนาะ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวยังต้องมีน้ำส้มสายชู เดี๋ยวยังต้องมียาเส้นอีกนะคะ ตอนนี้ขวดแก้วที่ว่าขนาดเดียวกันก็ไม่มีแล้ว งั้นเดี๋ยวน้ำขอใช้ขวดพลาสติกแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดประมาณ 1.5 ลิตรของน้ำดื่มนะคะ ดูวิธีทำกันเนาะ น้ำก็จะเอายาเส้นเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในขวดทั้งหมดก่อนเลย ใส่ลงไปทั้งสองซองเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆแบ่งใส่ลงไปเนาะ ปกติอะถ้าในเชิงหลักการของวิทยาศาสตร์น่ะ เขาจะใช้แอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ เป็นตัวกลั่น แต่อันนี้ เราไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์เป็นตัวกลั่นนะคะ เราใช้เหล้าขาวแทนค่ะ บางคนถามว่าใช้เหล้าสีเหลืองได้ไหม เหล้าสีเหลืองเนี่ยดีกรีมันจะแค่ 28 ดีกรีเองนะคะ มันก็จะน้อยไปอะค่ะ สูตรนี้ยังไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มนะคะ เพราะว่าต้องการการกลั่นของเหล้าขาว น้ำส้มสายชูแล้วก็ยาเส้นนะคะ เราต้องการกลั่นให้สารที่อยู่ในยาเส้นเนี่ยค่ะ ออกมาใช้ในการฆ่าแมลงหรือช่วยไล่แมลงนะคะ วันก่อนน้ำเอาไปฉีดเพลี้ยไฟไรแดงนะคะ ฉีดช่วงประมาณสักบ่าย 3 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ไม่ได้รดน้ำตามนะคะ เพราะว่า ต้องการให้เขาตายจริงๆอะค่ะ เช้ามาก็ร่วงหมดนะคะ แล้วก็เริ่มหายไปอะค่ะ แต่ว่าต้องผสมจางๆเนาะ กะเอาว่าแค่ว่าผสมระหว่าง น้ำ แล้วก็ น้ำหมักยาฉุนนี่นะคะ แล้วก็ เอาฉีดกะว่าแค่โดนตัวเราแล้วรู้สึกเย็นๆนะคะเหล้าขาวเขาจะเย็นนะคะ มีฤทธิ์เหมือนแอลกอฮอล์เลยค่ะ ก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ น้ำส้มสายชูกับเหล้าอันไหนใส่ก่อนใส่หลังไม่มีผลนะคะ เพราะเดี๋ยวเขย่ามันก็จะเข้ากันแล้วก็ช่วยกันหมักค่ะ น้ำจะสามารถไหม น้ำขอเปิดขวดก่อนนะ โอเค เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ น้ำของยาฉุนเริ่มออกแล้วก็เริ่มมีสีเหลืองแล้วค่ะ ทิ้งไว้1คืนนะคะ 1วันกับ1คืน พรุ่งนี้เช้าเราก็เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูวิธีการใช้กันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ น้ำหมักไว้1คืนกับ1วันแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น้ำก็จะเป็นสีดำเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวน้ำขอหมุนนะ เนี่ยค่ะ ค่ะ มาดูวิธีใช้กันเลยค่ะ น้ำจะเอาที่กรองกรองด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ ประมาณ 1-2 หยดนะคะ ตัวเนี้ย ถ้าเพื่อนๆจะตวงก็ตวงได้นะคะ อันนี้ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ น้ำก็ถ้าฟอกกี้ขนาดนี้ก็ มันเข้มข้นเนาะกลิ่นเหล้าฉุนกึกเลยค่ะ จะตวงประมาณ 2 ช้อนก็พอนะคะ ที่ต้องกรองเพราะว่าเขาก็จะมี กากของ ยาเส้นออกมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวน้ำก็จะทิ้งไว้ในสวนเลย เพราะว่าต้องใช้บ่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ น้ำกะประมาณแค่นี้ของฟอกกี้นะคะ เพื่อให้เหลือพื้นที่นะคะ จะได้อัดลมอะค่ะ เขย่าให้เข้ากันนะคะ ได้แล้วค่ะ ถ้าเราดูแลในสวนเราดีนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีโรคแมลงรบกวนหรอกค่ะนะคะ นี่ค่ะ ก็ฉีดไปเลยค่ะ น้ำฉีดช่วงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ สลับกับ สมุนไพรตัวอื่นบ้างนะคะ อย่างเช่นกากกาแฟแช่น้ำนะคะ หรือไม่ก็กระเทียมพริกไทยที่ตำบดละเอียดนะคะ ฉีดสลับกันค่ะ ถ้ามีบอระเพ็ดได้ก็เอาบอระเพ็ดแช่น้ำแล้วก็ฉีดสลับบ้างก็ดีนะคะ ค่ะ คลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ